เป็นฟุตบอลกระชับมิตรนะครับสัมพันธไมตรีระหว่างสาธารณสุขจังหวัดบึงกาฬนะครับกับบริษัท PB อินเตอร์กรุ๊ปประเทศไทยจำกัดหรือว่าบุญมาทีวีนะครับอินเตอร์บึงกาฬเท่านี้แหละเนาะ ก็คือตั้งแต่วันที่ 4 ที่ผ่านมานะครับ 4 มกราคม 2566 เวลา 16:30 น.นะครับดร.ภมร ดรุณนะครับนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดบึงกาฬพร้อมด้วยนะครับเจ้าหน้าที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดบึงกาฬ ร่วมกันแข่งขันกีฬาฟุตบอลนะครับร่วมกันเพื่อสานสัมพันธไมตรีนั่นแหละเนาะ กับบริษัท PB อินเตอร์กรุ๊ปประเทศไทยจำกัดเพื่อเป็นการสัมพันธไมตรีของหน่วยงานที่ใกล้เคียงกันนี่เด้แข่งขันกันได้ระหว่างกัน
นี่เด้ตึ๊บ
ปึ๊บดูนะ
โอ้ยนะครับได้เสียงรถเก๋งดังแถม
พี่ก้อนถามหาเจ้าอยู่เมื่อวานแล้วก็ถามหาเจ้าอีกอยู่ แล้วกันทุกวันพุธนะครับหลังเลิกงานก็จะมีกีฬาแบบนี้เด้ก็จะมีหลายหน่วยงานนำกันที่ร่วมกันที่มาเตะคุณบ่าวแจ็คเนาะ แล้วก็บรรยากาศเป็นไปด้วยความสนุกสนานรื่นเริงนะครับนี่
โอ้ย
แล้วก็สร้างความประทับใจให้กับผู้ร่วมกิจกรรมณสนามกีฬาสาธารณสุขร่วมใจเมื่อวานก็ไปเตะอยู่ในสนามอันนี้อินเตอร์บึงกาฬ
ใครอยู่ได้เจ้ายังได้เตะในห้อง
มา
<laughs>
มันอยู่ระหว่างตึกสองอันนะนี่บาวดอนโซบิไซ
นี่ปึ๊บปึ๊บโอ้หลบซ้ายหลบขวานะครับ
ก็บอลลงนี่นี่เป็นพลหมอหนุ่มนะ เพิ่นเป็นแบกเพิ่นเล่นบิดแบกเลยส่วนประธานบุญมาเล่นเป็นกองหน้าบ่าวแจ็คกิริต
โอ้
บรรยากาศ
ก็สนาม
มิตรครับแล่นไปแล่นมาจน
สนามพอดีแล่นเนาะ
พอดีเอาเจาะ
บ่ใหญ่ปานใดคันใหญ่นี่โอ้ลิ้นออก
บ่าวนง
<laughs> อันนี้พอดีค่อยว่า
ก็เมื่อยขนาดนี้
ก็เมื่อยแล้ว
มันพอมันจอดิ
มันต้องใส่
ความไวอยู่ในเสาใส่ความเร็วสองบัตร
เขาฮอดไว้อะนะมันเฮาบ่ได้สะลอรถผ่อนคลายความเมื่อยจังหน่อย พวกเขาพุ่งมาเลยเด้
มันจะจับบอลได้เขาฮอดนะ
แม่น ปึ๊บนี่ครับโอ้ยประตูแม่เสียบดีแท้
ลูกเขาก็มีอยู่หลายลูกอยู่ นี่
อันนี้ก็คือบอลกระชับมิตรนะครับ
เชื่อมสัมพันธไมตรี
จากทาง PB Intergroup แล้วก็ทางสาธารณสุขนะครับ
จังหวัดบึงกาฬนั่นเองนะครับ
ครับผม
สนับสนุนโดยยาสีฟันสมุนไพรแอสตราแซน ที่มีส่วนผสมของเปลือกมังคุดสกัดสาหร่ายแดงและสมุนไพรที่มีประโยชน์มากมาย สอบถามโทร 085-647-1234 สินค้าดีมีคุณภาพจากบุญมาพันดวงไม่ต้องห่วงเชื่อถือได้